สามสองหนึ่ง
เธอน่ารักใครก็รู้ มีแต่เธอมั้งที่ไม่รู้ แล้วทำไมเธอต้องแข่ง แล้วทำไมเธอต้องแบ่งเจ้าของฉันมีแต่เธอ และเธอวัดใจต่อใจ เธอไม่เคยแพ้เขาหรือใคร ไม่ว่าใครจะเล่นใหญ่ ไม่ว่าใครจะคิดไง เหตุผลข้อเดียวสุดท้ายฉันชอบเธอ
เห็นไหมล่ะ
พร้อมยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะค่ะ เดี๋ยวพี่สวัสดีนะแนะนำวงแล้วก็แนะนำทีละคน
โอเคครับ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สามสี่ The One in Neverland สวัสดีครับพวกเรา เนวัน
สวัสดีครับโยชิเนฟวันนะครับ
แทนคุณเนวันครับ
พร้อมเนวันครับ
แล้วก็ตะวันเนวันครับ
โอเคค่ะ อ่าอ่าวันนี้สำหรับซิงเกิลที่สองเป็นยังไงบ้างคะ
หืมหลากหลายความรู้สึกยังไงแทน
ใช่ ก็ซิงเกิลที่ สอง ของเรานะครับ ก็เป็นเพลงที่ soft ลงครับ แล้วก็น่าฟังน่าจะฟังง่ายขึ้นด้วยครับแล้วก็เป็นเพลงที่มีความน่ารักสดใสครับเนื้อหาก็เป็น
ใช่
feel ให้กำลังใจเหมือนเดิมครับ แล้วก็เรียกว่าไงครับน้องพร้อม
ครับผมแล้วหลังนะครับเนื้อหาของเพลงนะครับก็เป็น feel ให้กำลังใจกับผู้หญิงกับก็เวนดี้ทุกคนที่ครับที่ไม่มั่นใจครับผมให้มีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่าตามเนื้อเรื่องนะครับก็คือผู้หญิงก็คือพี่ฟอนต์เนี่ยได้เข้าไปในเนฟวันซีนีมาครับผมเพื่อไปรับชมภาพยนตร์แล้วก็เหมือนคิดว่าเออเราได้เป็นนางเอกในเรื่องด้วยอย่างเงี้ยเราพยายามจะสื่อว่าทุกคนสามารถเป็นตัวเอกในเรื่องราวของตัวเองได้ครับผมใช่
อย่างเห็น เอ็ม วี ไปแล้วแต่ละคนก็จะแบบสี่คนมาสี่ character เลย
ใช่ครับผม
อ่ะบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห คือแบบยิ่งพอมีพี่ฟอนเข้ามาคือบรรยากาศการถ่ายทำมันดีมากครับ ใช่ เพราะว่าพี่ฟอนเขาเป็นคนน่ารักมากเหมือนที่โยเคยบอกไว้ว่าเขาแบบเหมือนวิตามิน เหมือนเดินมาแล้วมีแสสว่
ไว้เติมพลังเติมพลัง
ใช่
แล้วเขามืออาชีพมากแบบการทำงานแบบ
ใช่ครับ
flow ทุกอย่างเลยครับ
คือโยไม่โยไม่รู้เลยว่าเขาเหนื่อยไหมเขาเหนื่อยบ้างไหม
ใช่เพราะเขาเข้าซีนค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่
แล้วก็วันนั้นแบบเหมือนแบบเราถ่ายตั้งแต่เช้ายันกลางคืนครับ แต่ว่าเหมือนก็สนุกกันตลอดช่วงการถ่ายเลยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าวันนั้นมันนานเลยครับ
ใช่
character ของแต่ละคนนี่แบบเราเลือกกันเองเลยหรือเปล่าหรือว่าทางพี่ๆทีมงานเลือกมาให้
ใช่ครับ
เราเลือกกันเองครับใช่
ใช่
เริ่มจากพี่โอดีกว่าว่าพี่โอเลือกตัวอะไร
เรานะครับเราเป็นโยนะครับเป็นแจ็คฟอร์จากเรื่อง Light of the Guardian ครับ
อืม
รอบนี้
เออ
พี่โยพูดก่อน
แทนเลยแทนเลยแทนเลย
อ่ะน้องโยก่อนละกันอย่างนั้นทำไมเราถึงเลือกตัวนี้
เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างแบบถ้าเกิดแบบในมุมมองของคนที่ไม่ได้สนิทกับโยขนาดนี้จะค่อนข้างมีความสุขุมเงียบๆนิ่งๆ มีความเป็นเจ้าชายน้ำแข็งหน่อยใช่โยก็เลยรู้สึกว่า character นี้โยจะเอามานำ present ให้มันดูแบบทั้งน่ารัก comedy เพราะว่าใน เอ็ม วี มันจะมีความ comedy อยู่แล้วใช่ ก็อยากเอามา present ให้ทุกคนได้ดูได้ชอบครับ
แทนคุณล่ะคะ
ก็ของแทนนะครับเป็นชักกี้จากชักกี้ครับผมก็เอาจริงๆหลายๆคนน่าจะแบบสงสัยว่าทำไมถึงเลือกชักกี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวชักกี้เนี่ยถ้าสมมติ represent เป็นแทนเนี่ยก็จะเป็นมุมของเด็กครับที่แบบยังมีความน่ารักยังมีความซนอยู่ครับแล้วก็ใน เอ็ม วี เนี่ยคือไม่ได้จะสื่อว่าโอเคเราจะไปวิ่งไล่แบบเพื่อที่จะเออฆ่าเขานะครับแต่จะเป็นแบบเหมือนเราจะอยากเล่นกับเขามากกว่าครับก็เหมือนแทนที่อยากเล่นกับทุกๆคนตลอดเวลาใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม สำหรับพร้อมนะครับเป็นแจ็คจากเรื่อง Titanic ครับผม เพราะว่าพร้อมเนี่ยอยากจะนำเสนอตัวเองนะครับในรูปแบบของแบบเป็นผู้ชายอบอุ่นผู้ชายไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบพร้อมที่จะดูแลทุกคนครับผมเหมือนดูแลโรสแล้วก็ดูแลเวนดี้นั่นเองครับ
นั่นละแล้วก็ตะวันนะครับเป็นดาจากโฟคิงนั่นเองครับผม
อืม
คือตะวันแบบว่าอยากออกจากแบบมุมที่มันเป็นน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยไปบ่อยแล้วแบบ ก็เลยอยากออกเปลี่ยนไปเป็นแบบเท่ๆบ้างเป็นแบบ
ใช่
เท่ๆแบบเป็นหนุ่มเด็กช่างอะไรแบบนี้ครับ
ดุดันอะไรอย่างงี้
อ่ะวันนี้แบบเป็นวันแรกด้วยแล้วก็ได้ดูพร้อมกับเหล่าเวนดี้เป็นยังไงบ้าง
น้ำตาแตกเลย
น้ำตาแตกเลยตอนจบ
มันแบบ
กันนะครับ
ปลื้มปิ่มซาบซึ้งเพราะจริงๆ ตอน เอ็ม วี ครั้งแรกเนี่ยเราดูกันแค่ สี่ คนไงแล้วก็ไม่คิดว่าแบบว่างานปล่อยเพลงครั้งที่
ใช่
สอง เราจะแบบมีงานแล้วก็มีคนมาถึงเกือบ สองร้อย คนหรือว่า สองร้อย คนบวก
อีกเรื่องก็คือแบบเรา มันเป็น first fan meeting ด้วยที่แบบเราได้เจอทุกคนจริงๆ ตัวเป็นๆ แล้วเราก็เป็นศิลปินหน้าใหม่ด้วยประสบการณ์ก็อาจจะต้องเก็บเกี่ยวไปอีกอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าภูมิใจมากที่เป็นอีกหนึ่งก้าวอีกหนึ่ง
ใช่
step
ใช่
ที่ให้เราได้แบบขึ้นไปเป็น
ศิล
ศิลปินที่เราใฝ่ฝันไว้ครับ
อ่ะเรียกว่าครั้งนี้ก็เป็น fan meet ครั้งแรกก็แฟนๆให้การตอบรับดีมากมาถึงแบบสองร้อยกว่าคนเลยแล้วแบบมีเขียนข้อความถึงพวกคุณข้างหน้าด้วยได้แอบเห็นกันบ้างหรือยัง
แอบเห็นตอเลือกคำถามมา
ได้แอบเห็นบ้างแล้ว
ใช่
ใช่
ก็ดีใจมากที่แบบว่าเหมือนหลายๆอย่างมันก็แอบเติมไฟให้พวกเราด้วยครับแบบเวลาที่เราอ่านแบบคำให้กำลังใจของแต่ละคนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็เก็บคำเหล่านั้นมาแบบเติมเต็มเราแล้วก็แบบอยากที่จะแบบยิ่งมอบความรอยยิ้มให้กับทุกคนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
อ่ะคนอื่นเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็ได้อ่านพร้อมๆกันครับ ตอนที่เราไปเลือกคำถามที่บอร์ด ก็รู้สึกว่าเวลาอ่านเราเหมือนอย่างที่พี่แทนพูดอะคือมันเติมไฟเราจริงๆครับผมเพราะว่าการที่เราจะทำวงวงหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายครับผมเราต้องมีความสามัคคีเราต้องมีความรักแล้วก็มี passion ครับผมซึ่งเวนดี้ทุกคนเนี่ยก็คือเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราอะรู้สึกว่าอยากลืมตาตื่นขึ้นมาซ้อมอยากลืมตาตื่นขึ้นมาที่จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนได้รับชมอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณจริงๆครับรักหน้า
อะไรหลายๆคนอาจจะยังแบบไม่รู้จักวงเราอะไรอย่างเงี้ยเราช่วย present หน่อยสิว่าวงเราแบบมีดียังไง
อ่ะวงเรามีดียังไงวงเรามีดียังไง
วงเรานะครับก็คือเอาจริงแบบวงเราเนี่ยมี สี่ คนใช่ไหมครับแต่เป็น สี่ character เลยครับอย่างพี่โยก็จะเป็น
เป็นยังไงครับ
แล้วก็จะเป็นอ่า
น่ารักหวานหวาน
มีหวานหวานๆนิ่งๆ
และ
แล้วมีความเป็นพี่โตหน่อยครับดูแลทุกคนได้ใช่
ใช่
ส่วนของแทนนะครับก็คือเป็นเออเป็นพี่รองแต่ว่าเป็นพี่รองที่ยังมีความโซนแล้วก็แสบ
ค่อนข้างมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็กำลังจะหล่อขึ้นแล้วครับอ่าไม่ใช่
อ่า
เลย
สำหรับพร้อมนะครับพร้อมก็เป็นแรปเปอร์ของวงนะครับ แล้วก็เป็นคนที่คิดว่าคิดว่ามี character ความเท่ ความแบบ
ใช่
ความหล่ออะแพรวพราว
แต่ยังอบอุ่น
แล้วก็แต่อบอุ่นนะครับเหมือนแจ็คในเรื่องไททานิก
แฮช
ใช่
เออ
อ่ะน้องตะวัน
ตะวันใช่ไหมครับ ก็เป็นแบบน้องเล็กที่แบบว่าคอยแบบ <coughs> ป่วนพี่ๆให้พี่ๆแบบยิ้มได้ในเวลาที่เครียดครับ ก็คอยแบบเติมเต็มอันนี้เครียดกว่าเดิมปะ
ไม่
อยากเล่น
ไม่คือนับว่าตะวันเนี่ยเข้ามาทีหลังก็รู้สึกว่าแบบมาเติมเต็มวงเราจริงๆครับผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคอนเซปต์ก็คือแบบมีแค่ผมกับพี่แทนแล้วก็มีพี่โยตามมาแล้วก็มีตะวันตามมา
ใช่
ก็รู้สึกว่า
เติมเต็มมาก
แบบนี่แหละ เนฟวันครับ
ใช่
แต่ว่าคุณก็เรียกแฟนๆว่าเวนดี้ทำไมเราถึงเรียกแฟนคลับเราแบบนั้น
เพราะว่าคำว่า Ven มาจากคำว่า Nev ครับ คือตอนแรกคำว่า Nev มาจาก Neverland ใช่ไหมครับ ทีนี้ N E V มันก็เลยกลับเป็น V E N ครับ ก็คือเป็นเอ่อ
อืม
the one in our heart ครับ คือจริงๆ แล้วคอนเซปต์ของ Nev One ก็คือการเป็นเอ่อ the one in Neverland
ใช่ก็คือ
พอกลับเป็น Wendy ก็คือกลายเป็น the one in our heart ครับ
ใช่
ใช่ก็คือ
อืม
โดยพวก
คำ
โดยพวกเรานะครับก็คือจะไม่มีทางแบบเราจะวัยยาวตลอดกาลครับผมก็อยากจะ
ทอดทิ้ง
represent ความสดใสให้ทุกคนได้ดูไปตลอดเลยครับ
อืมหมายความว่าเราจะไม่ยอมแก่เลย
ใช่
ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
เราต้องเด็กน่ารักไป
อ้าว สามัคคี
แต่
ตลอด
กันมากครับผม
ว่าแต่ว่าทุกคนทุกคนที่เข้ามาในโลกของ NEVONE นะครับ ก็จะไม่มีวันเป็นฟอยฟอย
ไม่มีวันแก่ใช่ไหม
ใช
ใช่เป็น forever young เหมือน่กัน
ใช่ Forever
โอ้กันพี่เราเข้าด่วน
เพราะเราเป็น
เราแบ่ง
เหรอวะ
ใช
ใช่เห็นไห่มล่ะทุกคนต้องเป็นเวนดี้ละ
แบ่งกันแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันเด็ก อ้าว
ไม่ใช
ไม่ตรง่นี้พี่
ไม่ได้บอก
พี่พี่เป็นเวนดี้แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ใช่ไหมอ่า
เอาไม่ใช่ว่าอยู่อยู่แล้วเหรอครับ
อุ้
เอ้ย
ยก็ว่าทำไมถึงสวยขนาดนี้
ว้ายทำดีตะวันทำดี
ถ้าถ้าไม่อยู่กับพวกเรา <laughs> ถ้าไม่อยู่กับพวกเราจะยิ้มเยอะๆจะได้
เออ
จะได้แบบ forever young จริง
เห็นไหมเมื่อกี้ก็ยิ้มแล้วเนี่ย
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ลงไปโชว์ก็ได้แบบลงไปใกล้ชิดกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นรอยยิ้มของแฟนๆใกล้ๆเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
ๆตื่นเต้นมาก
ความรู้สึกแรกคือเขินครับ
เอาจริง
ใช่
โย
เออ
คือมันใกล้มากแบบไกลสุดๆอ่ะ
เขินใช่
ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้แบบมาใกล้แฟนคลับขนาดนี้ซึ่งเราดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสได้มาแบบใกล้ชิดกันขนาดนี้เพราะว่า
ใช่
เราแบบอยากแบบดูแลทุกคนให้ทั่วถึงแล้ววันนี้แบบได้มีโอกาสมาเจอกันตั้งสองร้อยกว่าคนก็รู้สึกว่านี่แหละคือโอกาสของเวนดี้ที่เราจะได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วก็แบบกระชับมิตรใช้คำถูกปะ
เออ
กระชับมิตร
มีแบบเรียกว่าไงอ่ะ ใกล้
ใกล้ชิด
ใกล้ชิดกัน
ชิด
เออ
ได้สร้างเวลาดีๆด้วยกัน
เออใช
ใช่ใช้เวลาร่ว่มกันดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็แบบเวนดี้แบบคนอื่นที่ไม่ได้มาก็อาจจะแบบไปเจอเออ
ไปเจอตามงานต่างๆได้
ไปเจอตามงานต่างๆได้ว่าเมื่อกี้
แต่รอบนี้ก็คือเหมือนแบบเขาแบบรวมใจรวมตัวกันมาเพื่อวันนี้เลยพวกเราก็แบบดีใจแล้วก็ซาบซึ้งมาก
ใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้แบบคนอื่นจะได้ไม่รู้โอกาสรู้จักเนปวันเพิ่มขึ้นอีกไหม
ได้ครับ
อื
มี
มีแน่นอน
ม
แน่นอนครับ
ครับ
แน่นอน
ก็จริงๆแล้ววงเราเพิ่งเกิดมาได้สองเดือนใช่ใช้คำว่าเกิดละกัน
เกิดมาสองเดือน
<laughs> เพิ่งออกมาได้สองเดือน แล้วก็แบบเพลงนี้ก็เพิ่งเป็นเพลงที่สองอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ก็เพิ่งคลอดลูกคนที่สองมานะครับวัน
ครับ
ใช่
นี้
พวกเราก็แบบอยากให้ทุกคนแบบเรียกว่าไงติดตามแล้วก็รอรับชมครับ ใครที่แบบผ่านมาเห็นหรือว่าเรียกว่าไงอ่ะเลื่อนฟีดผ่านก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันติดตาม เนวันด้วยครับ
ใช
เนวันก็จะค่อยผลิตผลงานดีๆออกไปให้ทุกคน
ใช่ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ฝากด้วยนะคร
ฝากัเอ็นดู
บ
ฝาก
พวก
เมื่อ
ด้วยครับ
เราด้วยนะครับ
กี้ตอนที่เปิดมาเห็นพี่โยบอกว่าไม่อยากมีแถวแฟนทำไมถึงไม่อยากมีอะคะ
เออทำไมพี่ยงถึงไม่
เออ
มันอยากมีแต่มัมมี่หรืออะไร
อยากมีครับ
คือเรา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 ก็ความจริงก็มีได้แต่แค่มันก็เป็นการหลอกหยอกเล่น
หรอ
อื
อ่
เฉยๆใช่เป็นการหยอก
ม
า
เล่นก็ส่วนใหญ่จะชอบมัมหมี่ชอบโพน้องสาวชอบโพแบบน้องชายพี่ชายชอบโพทุกโพยกเว้นโพแฟนสาว
อ๋อ
เอา
แปลกๆงั้นเราจะต้อง
แต่หยอกเล่นนะครับ
เราจะต้องอ้อนเพื่อให้เรามีแถวมัมหมี่กับ
อื
น้องสาวหรือเปล่า
ม
เพิ่มมีเพิ่มขึ้น
ได้ ก็ทุกคนครับก็โยยังอยากได้มาหมี่เพิ่มอยู่นะครับ ก็มาเป็นมาหมี่กันได้นะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็เป็นมาหมี่ได้นะครับ
สิบขวบก็เป็นได้ครับ
แล้วแทนเราอยากมีแถวอะไร
จริงๆแทนอยากมีแถวเอ่อทั้งว่าหมีแล้วก็แฟนสาวเลยครับ
โอ้โหคนนี้เขาเปิดตัวชัดเจนเลย
อ่าล้อเล่นอ่าล้อเล่น
อ่ะ
ครับผมก็มาเป็นเมื่อกี้พี่ยงพูดเลยนะ ครับก็
นี่แหละครับในวัน
มาเป็น มารักกันได้นะครับ
เออ
ไหนฮูมาฮูมาหน่อย
เออ
เออลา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 
อ่าเราพร้อมแล้วคะอยากมีแถวอะไร
คือตอนนี้แถวมัมหมี่ค่อนข้างขาดแคลนครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยมาเป็นมัมหมี่พร้อมเยอะๆนะครับผมพร้อมรู้สึกว่าพร้อมยังอยากมีมัมหมี่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะพรุ่งนี้หรือว่าปีหน้า
เยอะมาก
ใช่
ช่วยช่วยจริงๆครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนโพลนะครับขอมัมหมี่ดีกว่าครับ
พี่เชื่อค่ะเพราะว่าเมื่อกี้พี่เห็นแบบดูมันไม่มีแถวบะหมี่เลยแฟนสาวเต็มไปหมดเลย
อยากอยากมีมัมหมี่ครับผมยังอยากยังดูเป็นเด็กอยู่
เออ
แล้วคุณมีคิวศูนย์หรือเปล่าคะ
เออ
ว้าวคิวอะไรนะครับ
คิวศูนย์
คืออะไรอะ
แบบคนที่รัดคิว
คนที่รัดคิว
อะ
อ๋อ
อ๋อ
คือตอนนี้ยังไม่ตอน
เราเป็น shipper เหรอคะ
เปล่าครับ เมื่อกี้ผมมองหน้าแทนเฉย
อ๋อ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ยหัวจะปวดอ่าใช่
มีไหมคะมีไหมคะ
จริงเปล่า
คือตอนนี้ก็แถวมัมหมี่นะเห็นหางแถวครับ แต่แถวแฟนแถวโพแฟนนี่คือ
หาไม่เจอ
ไม่เห็นหางแถวแล้วครับ ก็ช่วยมาต่อแถวมัมหมี่จะได้เร็วขึ้น
แต่คุณเห็นหัวแถวหรือเปล่า
เออ มีคนที่แบบว่าทะลุแซงคิวไปหรือเปล่า
เออก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อาจจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้
ยังไงยังไง
คือยังไม่หยุดอีก
โยเคยบอกว่าอยู่ใกล้
อ่า
ว่าโยจะเป็นคิวศูนย์เหรอ
ๆได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ไปคิวศูนย์ให้พร้อมแทน
เออ
ตะวันไม่
ไม่เอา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 ดีกว่าไม่เอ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 า
เห็นนิ่งๆนี่เขาเล่นอยู่นะ
แต่ว่าแทนไม่มีคิวศูนย์นะครับ
อืม
บอกบอกพี่เหรอคะโอเคได้
ไหนตะวันตะวัน
ของตะวันใช่ไหม
ตะวันยังไง
ของตะวันแบบ
คุณน่าจะมีแต่แถวมะหมี่ล้วน
จริงตะวันก็ว่าไม่อยากแต่จริงๆตะวันอยากมีแถวแฟนแฟนสาวเพิ่มอยู่
อ๋อ
ตะวันตะวัน
แต่แต่มีคนจัดระบบอยู่
ตะวัน ตะวันเพิ่งสิบหก
เออ
ไม่เรามีได้ลูก
จริงเนาะ
มาแบบเท่ๆสี
เราก็คุยกันสักห้าปีแล้วรอโต
อ๋อคือเป็นบะหมี่ไปก่อนแล้วรอตะวันโต
ใช่
คือเตรียมต่อแถวแฟนสาว
เราก็คบกัน
รออัปเกรด
ก็ตอนนี้หนึ่งเขาห้าปีนิดเดียวแป๊บเดียว
ครบเผื่อ evolution
ห้าปีนี้พี่อายุเท่าไหร่นะครับ
แทนใจร้ายมากอ่ะยี่สิบเจ็ด
แค่รอเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่
จ้า
ยี่สิบเจ็ด
ตามคอนเซปต์ในวันครับ Forever Young
ใช่
ถึงเราจะอีกห้าปีเราก็ยังไม่แก่
ใช่เราก็ยังเป็น forever young ครับผม
เรายังหน้าเป๊ะครับทุกคน
จะไม่พูดไม่ได้ว่าวันเกิดนะคะ เป็นยังไงบ้าง
อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่แบบมันแบบเพลงสองมันเกิดขึ้นพร้อมกับวันนี้ ใช่เพราะว่าเออเรียกว่าไงอ่ะคือมันเป็นปีแรกของแทนเลยครับที่ว่าได้เป็นเรียกศิลปินในวันเกิดพอดี แล้วก็วันนี้ก็ดันเป็นวันที่พิเศษขึ้นมาอีกเพราะว่าแบบได้เจอกับเวนดี้ทุกคน แล้วก็ได้เจอกับพี่ๆทุกคน ใช่แล้วก็แบบพอแบบตอนนั้นที่ทุกคนแบบว่ายกโซแกนขึ้นมาคือเราแบบดีใจมากๆ เพราะว่ามันก็เป็นภาพครั้งแรกของแทนเลยที่ได้เห็นภาพแบบนี้ครับแล้วก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ซาบซึ้งมากรู้สึกว่าอยากแบบมีกำลังใจต่อไปแบบอีกแบบ
ทุกปี
ทุกปีเลยใช่
อืมอ่ะเพื่อนๆแบบว่ามีซื้อของขวัญอะไรให้บ้างหรือเปล่า
โอ้โห ไว้หลังบ้านกันก่อนเลยนะครับ เรื่องนี้เพราะว่าแบบ
เพราะว่า
เวลาเธอไปซื้อยังไม่รู้ต่อ
จริง
งั้นให้อวยพรให้เขาดีกว่า
ใช่อวยพรนะ
อ่ะเริ่มจากพี่โตสุด
โอเค ก็แทนนะ ขอให้เป็นเด็กดี
โอ้โห
คือพี่รักแทนเสมอ
ครับ
ถึงหน้ากล้องอาจจะดูเหมือนหยุ่มกันนะครับ แต่โยรักแทนจริงๆนะ
เออ
ทุกคนเคยได้ยินไหมถ้าเกิดเรายิ่งดูหยุ่มกันแสดงว่าเรายิ่งรักกันมาก
เออ
นี่เราเขารักกันอยู่เขารักกันอยู่
เห็นไหมล่ะ
เรารักกันจริงๆครับนั่นแหละก็แทนเป็นเด็กดีอยู่แล้วแหละใช่ก็หวังว่าแทนจะเจอเรื่องราวดีๆ ขอให้มีเรื่องดีๆทุกปี แล้วก็ขอให้แทนอยู่กับพวกเราไปแบบนานๆนะครับ ขอให้เวนดี้ก็ยังอยู่กับเราเป็นนานๆ สุขภาพแข็งแรงก็รู้แหละ
อ๋อโอเค
อ่ะตะวันไหนอวยพรหน่อยสิ
อุ้ยอวยพรพี่โต เอ้ยไม่โต โอเคโตโตเกือบโตก็ <laughs> ก็รักพี่แทนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่กับในวันไปนานๆนะ
ขอบคุณครับ
รักจุ๊บ
อ่ะ
แค่นี้ละกันครับ
พร้อมหน่อยจ้ะ
ครับผมก็ของขวัญก็มีอยู่แล้วทำไมเราจะไม่มี
อีกแล้วอีกแล้ว
มีอยู่แล้วคนนี้
เอาบอกไงว่าเรามีอยู่แล้วของขวัญก็จะอวยพรพี่แทนว่า แบบรู้อยู่แล้วว่าแบบเราอ่ะเหมือนเราเป็นสองคนแรกที่ได้ไปอยู่ในโปรเจกต์นี้เราอยู่กันมานานมาก
โอ้โหความสัมพันธ์ลึกซึ้งจังเลยอะ
ๆพี่อยู่ไม่ก็อยาก
ในฐานะเพื่อนไง
คือพี่แทนรู้อยู่แล้วว่าผมอะรักและเป็นห่วงพี่แทนแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าพี่แทนอะเป็นพี่ที่ดี ถึงแม้ว่าแบบที่ผ่านมาแบบเราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราผ่านแบบทั้งมีทะเลาะบ้างอะไรบ้างเนี่ยตามภาษาเพื่อนที่เราอยู่ด้วยกันใช่ไหมเราก็แบบ
โยหันหลังทำไมลูก
อยากก็อยากจะก็อยากจะบอกว่าแบบพี่แทนเป็นพี่ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของผมมั่นใจตัวเองเยอะๆแล้วก็รักตัวเองมากๆนะครับ
ครับรักเนวานมากเลย
story เขาจบสวย
อืมแต่เมื่อกี้พี่ข้างพี่ข้างหลังทำอย่างนี้นะ เก็บสมองเก็บสมอง
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยสิช่องทางการชม เอ็ม วี ยังไง
ครับผมก็สำหรับเพลงเหตุผลข้อเดียว I Mean นะครับ ทุกคนนะครับสามารถรับชมได้ที่ YouTube Ice Music Thailand แล้วก็ Brick Official ครับผม
ครับผมและก็สามารถติดตามพวกเรานะครับ ได้ที่ n e v One Official แล้วก็ Brick Official ครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วย
ฝากด้วยนะครับ
เอ็ม วี มันล้านแตกคุณจะทำอะไรกันหรือเปล่า
อุ้ย
มีแน่นอน
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
แหละ
ยังไง
แต่ต้อง
เป็นการกดดันพี่ทีมงานด้วย
ก็ต้อง ใช่
ใช่
ก็ต้องเซอร์ไพรส์อีกอะแหละ เห็นไหม
อืม
โอ้แล้วก็อย่าลืมนะครับ เล่น challenge ของพวกเราด้วย
อ่าใช่
แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ เหตุผลข้อเดียว challenge แล้วก็เหตุผลข้อเดียว เนฟ วัน ครับผม
อ่าสุดท้ายอ่ะฝากค่ะร้านหนึ่งจะทำอะไรบ้าง
เอางี้เอาสิ่งที่พวกเราคิดไหม
มีแก้บนไหม
อ่ะพี่โยแบบเอาที่พวกเราคิดไงเผื่อเผื่อไว้เผื่อไว้
ยากจัง
ก็อาจจะมีไปถ่าย เอ็ม วี ที่ต่างประเทศก็ได้
เฮ้ย
โอ้โห
ถ้าเอ็ม
เลยก๋า
วี นี้ mass ได้ปะ
ล้านหนึ่ง
มีคนกำหมัดหรือยัง มีคนกำหมัดหรือยังใช่เพราะงั้นทุกคนต้องทำให้ถึงนะครับ
น่ากลัวจัง
ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยครับ
ใช่
ฝากด้วยครับ
อ่า
ของแทน
เอ็ม วีชื่ออะไรดูที่ไหนย้ำอีกรอบเลยค่ะ
เอ็ม วี ชื่อเหตุผลข้อเดียว I Mean ครับ สามารถดูได้ที่ อาร์ เอส Music Thailand และ Brick Official ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณนะ
ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ